สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีตุลตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 30 มิถุนายนนะครับ ว่าความรักของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือว่าไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีตุลกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมในช่วงของเดือนมิถุนายนนะครับและสำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกนะผมของไพ่แปดเหรียญเข้ามานะครับเป็นภาพของคนคนหนึ่งที่เหมือนกับพยายามเข้าหาคุณนะครับผมเป็นภาพของความรู้สึกที่เป็นคนเดิมๆเป็นสิ่งเดิมๆที่คุณเคยเจอเคยทำมาโดยตลอดนะครับไพ่แปดเหรียญใบนี้ความรู้สึกของชาวราศีตุลหลายท่านเลยรู้สึกเหมือนกับเรากลับมาเจออะไรเดิมๆฉากเดิมๆเหตุการณ์เดิมๆหนังเรื่องเดิมๆวนซ้ำๆอย่างนั้นนะครับเหมือนเราไปดูหนังเรื่องเดิมๆแล้วตอนจบก็เหมือนเดิมหรือว่าเปิดหนังสือเล่มเดิมๆแล้วอ่านไปตอนจบก็เหมือนเดิมครับนะครับไพ่แปดเหรียญใบนี้ก็เห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับว่าเขาพยายามทำทุกอย่างเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่แต่อีกคนนึงกลับคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันกลายเป็นเหมือนกับไม่คิดที่จะเริ่มต้นใหม่กันอะกลับมาตอนจบก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเพราะฉะนั้นเห็นภาพของผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขาปั้นเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เนี่ยแต่สิ่งที่เขาพยายามทำคือพยายามเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นพยายามเปลี่ยนแปลงให้เหมือนกับว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่เข้ามาแต่สิ่งที่เขาทำลงไปเนี่ยเหมือนกับความรู้สึกที่ คุณทำยังไงก็ตามตอนจบก็คือเหมือนเดิมคือทำไปก็ไม่มีใครเข้ามาสนใจทำไปก็เหมือนกับไม่มีใครมาสนใจสิ่งที่คุณทำเพราะฉะนั้นไพ่แปดเหรียญใบนี้คือความรู้สึกของชาวราศีตุลหลายท่านว่าคุณมองหาความยุติธรรมมองหาความเท่าเทียมมองหาการกระทำที่เหมือนกับทำไปแล้วเนี่ยเหมือนกับเขารู้สึกบ้างไหมเนี่ยว่าเราทำทุกอย่างเพื่อเขาเขารู้บ้างหรือเปล่าว่าทุกอย่างที่เราทำมาที่มันผ่านมาเนี่ยเราทำไปเพราะอะไรพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองพยายามทำทุกอย่างเสมอต้นเสมอปลายกับเขามั่นคงอยู่กับเขาเนี่ยนะครับผมบางทีมันก็เหมือนกับทำไปแล้วจนเหมือนกับเราไม่รู้ต้องทำยังไงแล้วแหละเหมือนกับผู้หญิงคนนี้เลยครับที่ทำไปเรื่อยๆจนเหมือนกับเราไม่รู้แล้วว่าเราต้องทำยังไงมันถึงจะมีคนเข้ามาให้คุณค่ากับผลงานชิ้นที่เขาทำหรือว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ ก็เช่นกันครับไพ่ใบนี้บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าคุณคงรู้สึกแหละครับผมว่าคนคนนี้คนที่คุณเคยทำคนที่คุณเคยรู้สึกมั่นคงกับเขาทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยมันเหมือนกับการที่ทำอะไรไปก็ตอนจบก็เหมือนเดิมอยู่ดีมันเหมือนกับความรักของคุณแหละนะครับคนคนนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า เรากลับไปทำยังไงกลับไปเปลี่ยนแปลงกลับไปแก้ไขอยากจะกลับไปนะอยากจะกลับไปแก้ไขอยากจะกลับไปทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆอาจจะเคยลองทำแล้วแต่สุดท้ายตอนจบก็เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าแปดเหรียญมันคือความรู้สึกที่เหมือนกับเรามั่นคงเราจริงจังเราพยายามทำทุกอย่างให้มันเหมือนกับเสมอต้นเสมอปลายแต่สิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยกลับมีไพ่ขึ้นมาว่าสี่ถ้วยนะครับ แน่นอนครับสี่ถ้วยใบนี้คือความรู้สึกที่เหมือนกับเรากลายเป็นคนที่ถูกปฏิเสธอะ พยายามหยิบทุกอย่างนะครับผมผู้หญิงคนนี้เห็นไหมครับเขานอนพักอยู่แล้วเหมือนกับถ้วยสี่ใบนี้เหมือนกับมาบอกว่ามันถูกปฏิเสธหมดไม่ว่าเราจะหยิบทองหยิบเงินหรือว่าหยิบของที่มีค่าให้เราให้เขาไปเนี่ยเขาก็มองว่าไม่มีค่าอยู่ดีก็เหมือนกันครับผมคุณอาจจะไม่ได้ให้เงินทองให้ถ้วยอะไรหรอกแต่คุณอาจจะหยิบยื่นความรักหยิบยื่นหัวใจของเราเนี่ยฝากไว้กับเขาให้เขาดูแลฝากไว้กับเขาให้ความรู้สึกให้ความรักเขาใส่ใจเขาดูแลเขาแคร์เขาแต่สิ่งที่ได้กลับคืนมาเหมือนกับการรู้สึกที่เขาไม่ต้องการหัวใจเราอะเขาไม่ต้องการเราเขาไม่ต้องการความรักของเราหรือเขาปฏิเสธเราไป เพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยใบนี้จะบอกว่าเราอาจจะถูกปฏิเสธมานะผมถูกปฏิเสธในตอนที่เราเคยทำทุกอย่างเพื่อเขาถูกปฏิเสธในตอนที่เราเหมือนกับทุ่มเทเพื่อเขาพยายามมอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดว่ามันมีค่าดีที่สุดเพื่อใครสักคนหนึ่งไปแต่ถูกปฏิเสธกลับคืนมาแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าไพ่5ถ้วยด้วย ผมเลยคิดว่าตอนนี้มันคือความผิดพลาดที่คุณยังเหมือนกับยังจำอยู่เลย ถามว่าเป็นยังไงบ้างไพ่5ถ้วยใบนี้จะเห็นภาพของคนหนึ่งเห็นไหมครับเขายังนั่งดูกระดาษที่อยู่ในมือเลยว่าเขาเคยเจอคำพูดหรือเจอการกระทำหรือเจอเรื่องราวอะไรมาบ้างระหว่างคนคนนั้นที่เขาทำร้ายคุณคุณยังคงไม่ลืมยังคงเจ็บนะผมที่เขาเคยทำยังคงจำได้ว่าเขาเคยทำอะไรกับคุณไว้บ้างเคยทำไม่ดีกับคุณยังไงไว้บ้างเพราะฉะนั้นไพ่5ถ้วยใบนี้บอกว่าเราอะรู้สึกเจ็บนะยังไม่ลืมเลยว่าเขาเคยทำอะไรกับเราแต่ไพ่ขึ้นมาต่อมาเนี่ยคือเหมือนกับ6ถ้วย5ถ้วยกับ6ถ้วยเนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยผมก็เลยคิดว่าถามว่าเรายังรักเขาอยู่ไหมหัวใจของเรายังมีเขาบ้างอยู่หรือเปล่าเราอยากจะคบกันด้วยความสุขหรือเปล่าเราจำตอนแรกๆที่เราคบกันได้หรือเปล่าไพ่6ถ้วยใบนี้บอกว่าเราจำได้ทุกอย่างแล้วผมเราจำได้ว่าเราเคยรักกันเราเองก็อยากถามเขาเหมือนกันว่าคุณจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันจำวันแรกๆที่เราเคยอยู่ด้วยกันจำวันแรกๆที่เราเคยมีความสุขกันได้หรือเปล่าแต่พอไพ่ขึ้นมาว่า5ถ้วยเนี่ยเหมือนกับเฮ้ยเราขอโทษนะที่เราไม่ได้รอเธอเราขอโทษนะที่เราเหมือนกับยังเจ็บ ที่ยังรักเธอเรายังเจ็บอยู่ที่เธอทำร้ายเรายังเสียใจกับสิ่งที่เธอทำเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าถามว่ารักไหมขอตอบว่าเราเคยรักเรารักเธอนะแต่สิ่งนี้เหมือนกับว่าเราคงรับไม่ไหวถ้าเกิดจะกลับมาเจอกันอีกจะกลับมาเจออะไรที่มันเหมือนกับไพ่5ถ้วย ฉากเดิมๆคำพูดเดิมๆสิ่งเดิมๆที่เขาเคยทำกับเรามันเหมือนกับเราต้องไปดูหนังเรื่องเดิมๆยังย้ำว่าเราต้องเจ็บเหมือนเดิมนะเราต้องเสียใจอีกแล้วหรอเราต้องกลับไปเจ็บปวดอีกแล้วหรอเราต้องกลับไปเจอเหตุการณ์เดิมอีกแล้วหรอเพราะฉะนั้นไพ่5ถ้วยกับไพ่6ถ้วยใบนี้ที่บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าเราคงไม่อยากจะกลับไปเจอแบบ เหตุการณ์ที่เดิมๆหรือความเจ็บปวดความเสียใจที่ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตามมันก็จบเหมือนเดิมนะครับผมไพ่ใบนี้ได้บอกว่าไพ่6ถ้วยถามว่าเป็นยังไงบ้างไพ่6ถ้วยใบนี้บอกว่าเราอะยังคงจำได้นะแต่ขอโทษจริงๆที่เราไม่รู้สึกว่าเราต้องการรอแล้วเราไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดไม่อยากกลับไปเสียใจอีกแล้วเพราะฉะนั้น6ถ้วยใบนี้ในความรู้สึกของชาวราศีตุลคือเหมือนกับเรายังจำได้นะว่าเราเคยรักกันเราเองก็อยากถามเขาเหมือนกันว่าเธอยังจำได้หรือเปล่าว่าเราเคยรักกันแค่ไหนเราเคยมีความสุขกันได้หรือเปล่าไพ่ขึ้นมาว่าจำฉันได้หรือเปล่าจำชื่อฉันได้หรือเปล่านอกจากตัวฉันความรู้สึกฉันเนี่ยเธอจำทุกอย่างของที่เป็นฉันได้อยู่หรือเปล่าเหมือนที่เราเคยรักกันหรือเปล่านะครับแต่ไพ่ใบต่อมาเนี่ยขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยผมเลยบอกว่าชาวราศีตุลหลายท่านคงไม่อยากจะคว้าถ้วยที่เหมือนกับไพ่5ถ้วยเข้ามาเหตุการณ์เดิมๆฉากเดิมๆจนหัวใจของเราเนี่ยเหมือนกับไม่อยากจะ มันเหมือนกับทำมาหลายครั้งแล้วอะครับลองมาหลายครั้งแล้วแต่ตอนจบก็เหมือนเดิมมันก็เหมือนการที่เหมือนกับเราไม่เหลือที่ว่างให้ใครทำร้ายเรากับคนที่เดิมๆมาทำร้ายเราซ้ำๆอีก เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้บอกว่าเราลองมองดูตัวเองในกระจกเนี่ยมองตัวเองในน้ำเนี่ยมันเหมือนกับตาสว่างอะ ตาสว่างแล้วเหมือนกับได้สติว่าเราเห็นตัวเองแล้วเห็นตัวเองในวันวานแล้วว่าเราตอนที่อยู่กับเขาเนี่ยเราพยายามเปลี่ยนนะเราเคยพยายามทำทุกอย่างเพื่อเขาจนบางทีมันกลายไม่ใช่ตัวเราเองเลย ซึ่งไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยคือเหมือนกับเราขอเปิดโอกาสกับสิ่งใหม่ๆนะกันเราขอเปลี่ยนแปลงนะกันไปเจ็บอยู่ตรงที่ไกลดีกว่าตอนจบเดิมๆคนเดิมๆเนี่ยเราเบื่อแล้วเราไม่อยากดูหนังเรื่องเดิมๆซ้ำๆที่มันเหมือนกับคนเดิมๆทำร้ายเราอยู่แบบนั้น นะครับผมไพ่ใบนี้บอกว่าเราหลอกเปลี่ยนแปลงดีกว่าไหมอยากให้ตอนจบมันเหมือนกับว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็ไปเจ็บตรงที่อื่นอย่างน้อยมันก็ไปเสียใจที่อื่นดีกว่าต้องเหมือนกับสิ่งที่ฉันทนอยู่สิ่งที่ฉันเจ็บปวดก็คือคำพูดเดิมๆที่เธอเคยทำ ที่เธอเคยพูดที่เธอเคยบอกที่เธอเคยเขียนข้อความส่งมาหาฉันนะครับผมมันเต็มไปด้วยกระดาษแล้วก็เปื้อนรอยน้ำตาเปื้อนเลือด นะครับผมไพ่ใบนี้เหมือนกับไพ่เด็กถือถ้วยเข้ามาบอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าคุณเองก็คงเหมือนกับเราต้องขอโทษนะที่เราไม่รอแล้วเราอาจจะเหมือนกับว่าอยากจะถามเขาว่าจำได้หรือเปล่าแต่เราถามเขาเนี้ยมานานแล้วคงบอกตัวเองมานานแล้วว่าคุณจะกลับมาไหมคุณจะกลับมาหรือเปล่าคุณยังต้องการฉันอยู่หรือเปล่าคุณยังจำวันแรกที่เราเคยคบกันได้หรือเปล่าแต่ไพ่ใบนี้บอกว่ามันรอมันเหมือนกับไพ่มันมาว่าเรารอมานานแล้วนะเราต้องขอโทษเธอแล้วก็บอกเธอคลิปนี้ว่าเราขอโทษนะที่เราไม่รออีกแล้วเราขอโทษนะที่มันสายเกินไปแล้วที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือถ้วยใบนี้บอกว่า มันเหมือนการที่เราเห็นตัวเองอะครับผมเห็นคุณค่าตัวเองเห็นสิ่งที่เหมือนกับมองไปข้างหน้าเห็นตัวเองในวันที่เหมือนกับมองดูเงาน้ำอะมองดูน้ำที่เหมือนกับว่ามันเห็นเงาสะท้อนของตัวเองขึ้นมาว่าเราเหมือนกับไม่ใช่คนที่มีความสุขเลยนะเวลาที่อยู่กับเขาเรามีแต่ความเจ็บปวดเรามีแต่ความเสียใจกับสิ่งที่เราทำเพื่อเขาไปนะครับผมไพ่ใบนี้เหมือนกับว่าเราได้สติแล้วเราอยากจะทำอะไรเพื่อตัวเองบ้างเราเริ่มมองเห็นตัวเองมากขึ้นเราเริ่มแคร์ตัวเองมากขึ้นนะครับผมเราเคยแคร์คนอื่นเราเคยทำเพื่อคนอื่นมากมายแต่ไพ่ขึ้นมาว่า มันเหมือนกับหนังสือที่ว่างเปล่า เหมือนกับดาษที่ว่างเปล่าเขาไม่เคยคิดที่จะเหมือนกับสร้างเรื่องราวกับเราเลยเขาไม่เคยคิดที่จะทำอะไรเพื่อเราเลยนั่นเองนะครับผมไพ่เจ็ดดาบใบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าคุณอาจจะถูกคนรักของคุณเนี่ยทำร้ายคุณหรือว่าความนิ่งเฉยหรือว่าการทำอะไรที่เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะเจ็ดดาบการทำอะไรที่เหมือนกับทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักเหมือนคนที่ไม่เคยมีหนังสือที่เรื่องราวของกันและกันเลยอะนะครับผมเราไม่เคยรู้จักกันไม่เคยมี story กันเลยเพราะฉะนั้นไพ่6ถ้วยกับไพ่5ถ้วยบอกว่าถ้าเกิดเราจะถามใครสักคนหนึ่งว่าจำฉันได้หรือเปล่าเนี่ยบางทีเราอาจจะได้คำตอบมาโดยการที่เหมือนกับเขาเงียบหายไปไพ่7ดาบเขาแอบทำอะไรที่ไม่ซื่อสัตย์กับเราเขาแอบโกหกแอบทำร้ายเราแอบทำให้เราเจ็บปวดเสียใจโดยการที่เหมือนกับไพ่7ดาบ ทำกับเราเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่7ดาบใบนี้บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่ามันเหมือนกับการที่คุณลองเปิดกระดาษดูสิคุณลองเปิดอ่านข้อความที่เขาเคยส่งมาล่าสุดดูสิคุณยังเห็นเลยนะครับผมว่าข้อความที่เราพิมพ์ตอบเข้าไปล่าสุดเนี่ยมันนิ่งเฉยมันไม่มีการพิมพ์ตอบมาเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า เราจะรอเนี่ยเราจะรอเพื่ออะไรเราจะรอแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนเพราะฉะนั้นไพ่เด็กถือถ้วยกับไพ่เจ็ดดาบบอกว่าอย่ารออะไรที่กลับมาทำร้ายเราเหมือนเดิม อย่ารออะไรที่มันเหมือนกับไพ่ที่มาว่าทำไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็ว่างเปล่าเขียนหนังสือสร้าง story เท่าไหร่สุดท้ายมันก็เป็นกระดาษที่ว่างเปล่าไม่เคยมีเรื่องราวที่เขาอยากจะสนใจหรืออาจจะอ่านมาเลยแต่เราเท่านั้นแหละที่อยากจะเขียนมันต่ออยากจะเดินทางต่ออยากจะไปต่อแต่ถ้าเกิดเราไปต่อเนี่ยตบมือข้างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ดังกี่ครั้งมันก็ไม่ดังนะครับโอเคครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าไพ่แปดไม้เท้ามันเหมือนกับผู้หญิงคนนึงพยายามเหมือนกับโยนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมสร้างพิธีกรรมแล้วก็เหมือนกับโยนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยออกไปจากความทรงจำออกไปจากปัญหาทุกอย่างซะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับชาวราศีตุลหลายท่านเนี่ยคงไปดูหมอหลายท่านแล้วมาบอกว่าคุณเนี่ยเหมือนกับไปต่อเถอะอย่ารอเลยอย่ารอใครสักคนที่เขาประจากเราไปแล้วเหมือนกับถ้าเขากลับเขากลับมานานแล้ว ถ้าเขาคิดถึงเราถ้าเขายังไม่ลืมเราถ้าเขายังจำวันแรกที่เราเคยรู้จักกันเนี่ยไพ่6ถ้วยเนี่ย เขายังจำความสุขของกันและกันจำเรื่องราวของกันและกันได้เนี่ยเหมือนที่คุณจำได้เนี่ยวันนี้เขาคงกลับมาหาคุณแล้ว เพราะฉะนั้นไพ่8ไม้เท้าใบนี้บอกว่าอย่ารออะไรที่เหมือนกับรู้แล้วนี่ว่าเขาไปไกลแล้วนี่ รู้แล้วนี่ว่าตอนจบเขากลับมาปัญหาเดิมๆก็ยังวนเวียนอยู่ นะครับไพ่5ถ้วยคือการที่เหมือนกับกลับมากี่ครั้งคุณก็เห็นกระดาษใบเดิมๆที่มันเปื้อนเลือดกระดาษใบเดิมที่มันเจ็บทุกทีมันย้ำว่าคุณต้องเจ็บอีกเหมือนเดิมนะครับผมหัวใจของคุณคุณลองถามดูว่ามันเหลือที่ว่างให้ใครทำร้ายอีกหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณทำลงไปไพ่8เหรียญไพ่4ถ้วยสิ่งที่มอบให้สิ่งที่ทุ่มเทพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่างพยายามทำสิ่งดีๆเพื่อใครสักคนหนึ่งแต่ไพ่ขึ้นมาว่า8ไม้เท้ามันถึงเท้าที่เราเหมือนกับต้องบอกเขาว่าขอโทษนะที่เราไม่ขอโทษนะที่ไม่ได้รอขอโทษนะที่มันช้าเกินไปขอโทษนะที่มันสายเกินไปที่เราจะกลับไป เป็นเหมือนเดิมกลับไปยอมกลับไปรักคนที่เขาเหมือนกับ ทำร้ายเราอีกนั่นเองนะครับผมไพ่ใบต่อมาก็เหมือนกับไพ่ขึ้นมาว่าเด็กถือดาบไพ่เด็กถือดาบใบนี้บอกชาวราศีตุลหลายท่านว่าคงรู้สึกเหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่ถือว่าวอ่ะเห็นไหมครับแล้วเหมือนกับมันมีรูปภาพความทรงจำรูปของคนที่คุณรักเนี่ยติดอยู่ที่เราที่อันเนี้ยนะครับผมว่าวอันนี้นะขอโทษครับพูดผิดนะครับ แต่เห็นไหมผมว่านางฟ้านางสวรรค์เนี่ยเหมือนบอกคุณว่าตัดใจเถอะพอเถอะหยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วยิ่งจับเชือกอันเนี้ย ยิ่งไม่ปล่อยเชือกอันเนี้ยมันก็ยิ่งแต่ทำให้มือคุณเจ็บนะ มันก็เหมือนกับมีคนมาบอกคุณผมเองอาจจะเป็นคนนึงแหละที่อยากจะบอกคุณเหมือนกันว่าพยายามตัดเชือกที่มันรั้งมือเราไว้เถอะอย่าพยายามดึงเชือกที่มันเหมือนกับดึงเท่าไหร่เนี่ย เขาก็ไม่มามาแต่รูปเห็นแต่รูปนั่งดูแต่รูปเขานั่งดูแต่อ่านหนังสืออ่านข้อความนึกถึงเขานึกถึงความทรงจำดูแต่รูปเขา แต่เห็นไหมครับผมว่ามันเหมือนกับเราเนี่ยยังดึงเขายังดึงไว้อยู่แม้จะเส้นด้ายบางๆก็ตามแต่ความรักของคุณเนี่ยอย่าไปอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลยนะครับผมนางฟ้านางสวรรค์หรือใครก็ตามผมก็ด้วยเช่นกันอยากจะบอกคุณว่าตัดเชือกนี้เถอะอย่าพยายามดึงรั้งขาก็ขาของเขาทางเดินก็ทางเดินของเขา นะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เราเป็นคนเราไม่ใช่เชือกนะครับผมเราฉุดรั้งใครไม่ได้หรอกเราบังคับใครไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาก็เลยขึ้นมาว่า2ไม้เท้ากับ4ไม้เท้า ผมคิดว่าตอนนี้ความรักของคุณเนี่ยอาจจะเหมือนกับพบเจอความรักใหม่ๆเข้ามาแล้ว2ไม้เท้าใบนี้คือเหมือนกับคนที่เหมือนกับอยากจะทำร้ายคุณนะเห็นไหมครับบนภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหมอดูเป็นนักเวทแม่มดที่เหมือนกับนั่งดูลูกแก้วแล้วเหมือนกับมองเห็นอนาคตว่าคุณจะเจอไพ่4ถ้วยอ่ะ คุณจะเจอคนรักที่เป็นครอบครัวตอนนี้ถ้าใครก็ตามถ้าเกิดหลุดพ้นแล้วเนี่ยไพ่นี้คือเหมือนกับไพ่2ไม้เท้าอยากจะทำนายอนาคตให้กับคุณนะผมหลายท่านเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตคืออะไรมันคืออนาคตที่เหมือนกับใช่คุณอาจจะไม่ต้องเจอดาบคุณอาจจะไม่ต้องถูกทำร้ายนะคุณอาจจะต้องเจ็บปวดหรือเสียใจยังไงก็ตามแต่มันก็ดีกว่าเจ็บปวดเสียใจหรือหมดแรงอยู่ตรงที่เดิมๆเจ็บปวดอยู่ตรงที่เดิมๆนะครับผมเสียใจร้องไห้อยู่ตรงที่เดิมๆกับคนเดิมๆนี่แหละเพราะฉะนั้นไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้บอกว่า คุณจะพบเจอความสุขพบเจอสิ่งที่ดีในอนาคตถ้าเกิดตัดสินใจว่าเราอย่าพยายามดึงเชือกที่มันทำร้ายมือเราเลยอย่าพยายามเหนี่ยวรั้งใครสักคนนึงที่เขาเหมือนกับจะปลิวไปข้างอากาศพยายามไปจากเราพยายามหลุดพ้นไปจากเราเหลือแค่เส้นด้ายบางๆอยู่กับรักที่เหมือนกับรอเวลาที่เหมือนกับเราล้มรอเวลาที่เหมือนกับมันแตกสลายรอเวลาที่เหมือนกับว่าเราจะเจ็บเมื่อไหร่เราจะเสียใจเมื่อไหร่อย่าไปอยู่บนเส้นด้ายบางๆเลยนะครับความรักมันต้องมั่นคงกว่านั้น เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่สี่ไม้เท้าเขาบอกว่าเราจะพบเจอคนที่เหมือนกับทำอะไรร่วมกันมีความรักมีความสุขแม้มันจะห่างไกลกันแม้มันจะอยู่กันคนละที่แม้มันจะเหมือนกับว่าตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เจอก็ได้แต่ไพ่สี่ไม้เท้าบอกว่าถ้าเกิดคุณหยุดเดินถ้าเกิดคุณไม่ยอมเดินต่อไปแล้วเมื่อไหร่ล่ะคุณจะเจอ ไพ่ใบนี้เนี่ยเหมือนกับไพ่ oracle แนะนำชาวราศีตุลย์ท่านว่า keep your temper คุณอย่าพยายามทำตามอารมณ์ของคุณอย่าไปทำเหมือนกับว่าเราไม่อยากได้ความรักเราเกลียดความรักเราไม่ต้องการอีกแล้วเราเสียใจเราเจ็บปวดเราร้องไห้เราไม่ชอบคนรักคนนี้เราต้องผ่านคนอื่นด้วยเราเจ็บเราเสียใจเราแพ้เราผ่านอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นไพ่สี่ไม้เท้าใบนี้บอกว่า คุณควรจะเหมือนกับเดินต่อเถอะอย่าเป็นนาฬิกาที่หยุดเดินอย่าเป็นคนที่เหมือนกับหยุดเดินเลยนาฬิกาหยุดเดินก็คือนาฬิกาตายนะครับผมคนเหมือนกันเราเป็นคนก็ต้องเดินเหมือนกันนะครับผมคนไม่เดินก็คือคนที่นั่นแหละนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดคำนั้นนะไพ่สี่ไม้เท้ากับไพ่เดินอารีเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าอย่าเพิ่งไปโกรธนะอย่าเพิ่งไปคิดว่าคนเราจะเหมือนกันหมดนะครับผมสิ่งที่คุณทำลงไปคุณอาจจะไม่ได้เจอความรักที่มันจบแบบเดิมก็ได้เจ็บปวดเสียใจเหมือนเดิมก็ได้แต่ไพ่สี่ไม้เท้าบอกว่าคุณจะพบเจอความสุขพบเจอความสิ่งดีๆที่พร้อมจะเป็นครอบครัวพร้อมที่จะดูแลกันและกันพร้อมที่จะทำอะไรหลายอย่างร่วมกันอย่างน้อยมันก็คือได้ทำอะไรร่วมกันมากกว่าที่จะกลับไปอยู่กับไพ่ขึ้นมาว่า4ถ้วย8เหรียญพยายามทำทุกอย่างเพื่อใครสักคนหนึ่งไปแต่ตอนจบไพ่ขึ้นมาว่า5ถ้วย นะครับผม5ถ้วยใบนี้คือเหมือนกับ เราอาจจะคิดถึงสิ่งต่างๆที่เราเคยผ่านมาด้วยกันแต่เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้อีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นอดีตคืออดีตอย่าไปแก้ไขอย่าไปอยู่กับมันอย่าไปจมอยู่กับอดีตสิ่งที่สำคัญที่สุดคือปัจจุบันแล้วก็อนาคตจงพยายามทำปัจจุบันให้ดีสุดอนาคตมันก็จะดีเองนะครับผม ก็ขอบคุณชาวราศีตุลทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะครับใครอยากดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ